พี่ก้องครับหายเครียดหรือยังครับพี่ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณตอนเลย
เชิญพี่พาดครับ
เนื่องจากนะคะวันพรุ่งนี้คือวันเกิดของน้องก้อ
ยิ้มเข้ามาเลย วาย
อ่า
แล้วก็
ผมจะได้กินฟรีตลอดปีเหรอพี่
ล่วงหน้า ยัง ล่วงหน้าไปเลยสำหรับเราสองคนน้องต้อลแล้วก็พี่พาด้วยนะคะ
มีอะไรครับพี่
เออเดือนเดียวกันด้วยใช่ไหมครับเออใกล้กัน
เดือนเดียวกันไม่งั้นจะหน้าตาดีกันขนาดนี้เหรอ
อ่า
ไม่กล้าพูดเลยนี่
โอ้โห
เอ้า
ว่า
จะไม่จุดมาล่ะ
ว่าไอมีเค้กด้วย
จุดไม่ติดนะครับก็เลยไม่ได้จุดนะฮะ
พี่แนนครับพี่แนนบอกว่าพี่แนนอยู่ใกล้ๆก็ไฟติดแล้วนะครับ
คือพยายามจุดแล้วมันดับ
จุดไม่ได้
เพราะว่าข้างในเราเป็นคนมีไฟไง เทียนเลยไม่ติด
ถ้ามีไฟมันต้องติดดิ
เริ่มเริ่มมีใจแล้วไงเริ่มแบบมีป้องแบบอะไรให้แบบอะไรเงี้ย
นี่นี่มีมีมีกบด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ติดไงเดี๋ยวมันจะไม่ติด
นี่ นี่เป็นเรื่อง
ซีแนมมือสั่นเลย
นี่เป็นเรื่องบังเอิญอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าบ้านบ้านต้นนี่ชื่อบ้านอะไรเหรอครับ
หายใจไม่ค่อยทันเลย เอ็น พี
กบ
กบเหมือนกันครับ บ้านผมก็กบเหมือนกันครับ เป็นกบเหมือนกันเลย
เนี่ยมันจุดแล้วดับเหรอเอาร้องเลยนะ
ไฟไม่แรงพอนะครับ
เดี๋ยวเราร้อง Happy Birthday พร้อมๆกันนะคะ
ทำไมต้องมีปลาบู่อะไรด้วยพี่
มา
มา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 
โอ้ย พ่อพ่อพ่อพี่พ่อพี่
คุณมาก
พ่อพี่
ตกใจครับพี่
เอา
ครับ
โอ้โหตรงคีย์นิดนึงนะ Happy birthday to you
นี่เขาร้องตรง
One two three Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday. อ่ะ
อธิษฐานก่อน
โอเค
แป๊บนึงนะครับไม่
วางก็ได้
ถ้าอีกรอบอีกรอบนึงไม่ไหวแน่ครับ
เจ้าตัวที่ถาม อ่ะ
อีกรอบนึงจะ
อ่ะ โอเคอันนี้เรา อธิษฐานกันเองแล้วกันนะไม่ออกเสียงนะ ก็ขอให้ร้านนัมเบอร์ไนน์
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ออกเสียง
เอาเลยไม่ออกเสียงเอาใหม่นะอ่ะ
แล้ววันเกิดเขาด้วย
ขอให้โลกสงบสุข
ทุย
อ่ะสามสี่ ห้า
โอ้โห เค้กเค้กนี่หมดสิทธิ์รับประทานแล้วนะครับน้ำลาย สรุปทำไมครับ
คือเป่ากันสามคนอ่ะเขาจะแชะภาพแล้วดันหันมุมอับได้ไงตั้งท่าใหม่เดี๋ยวนี้ และอีตอนเป่าองศาเนี่ยมันเนี่ย คือไม่รู้ว่ากินอะไรกันเข้าไปอ่ะ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่เอาเอาใหม่อย่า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 อ่ะ
น้ำมนต์น้ำมนต์ ทำปากจู
สองสาม
ตอน ตอน
เดี๋ยว
โอ้ เยี่ยมเลยครับ ผม
ใครทำอะไรแนมบอกมาเดี๋ยวนี้
ไม่ ผมได้ร้องไห้อีกรอบได้เลยไม่ไม่ผม เอามาต้นยืนโอ้
เอ้า วันเกิดปีนี้ขอให้ต้นมีความสุขมากๆตลอดไปมีแฟนสวยๆ โอเคแต่ไม่ดีใช่ไหมเปลี่ยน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 
สองคนนี้เลย พี่พาดด้วยล่ะตอนด้วย
โอเค Happy birthday
ไม่ เค้ก เค้กถึงขั้นเละอ่ะ
ขอบคุณมาก
แล้วก็พี่รู้สึกผิดขอโทษ
อ่า อย่าง
มันดีมันมีลมผ่านหูไปฟึด
ถึงถึงกำลังพิมพ์ทางว่าไม่กู
แล้วแบบถึงขั้นขนลุก
ไม่ไม่
ตกใจ
อันไออันตอนอ๋อ
มืออ่อนเลยกู
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะโอ้โหขอบคุณมากไอมิวถือไป
อันนี้ไม่ก็
แต่แต่มีชื่อต้นเขียนไว้นะโชคดี
ตกใจ รู้ว่าจะโดนหักค่าตัวมาจ่ายค่าไมค์ก็ซะแล้ว
โอ้ย
อ่ะวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดพรุ่งนี้
ใช่ครับพรุ่งนี้ครับ
ก็ แล้วก็ที่จะถึงอีกคือน้องต้อนแล้วก็พี่พาดด้วยก็เหมารวมฮะ
เดี๋ยวก่อน แล้วแกจะดีใจไปทำไมแล้วไม่ฉันใช่ไหมนะ แหม
ไอพี่ เรื่องนี้มันก็อยู่ที่ดวงด้วย
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ก็แต่อันไหน
นี่ไมก็อยู่นี่ไมก็อยู่นี่
อันไหนอะอันเนี้ย
ไมก็อันนี้
ไม่เจ้าของร้าน
ดีถ้าเป็นอันนั้นไม่ใช่อันนี้นี่เซ็งเลยนี่
ไม่เจ้าของร้าน
อันนี้แหละที่ถืออยู่เนี่ยแหละ
ใช่พี่ยังมีครีมอยู่ในซอกใจเลยพี่
ชอบใจ
ขอโทษความผิดต้นแล้วแหละ
โอ้เช็ค one two oh เช็ค
ผิดต้นอ่ะ ดังบ้าดังบ้า
เช็ค
เช็คบ้าเลยนะพี่ก็เห็นอยู่ว่า
มันได้อยู่ไง
อ๋อ
รู้สึกผิดจริงๆนะเนี่ย
อ้าวมา
เอาลุยลุยลุย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
จะจะ Happy Birthday อีกรอบเหรอ
ไม่พี่
ไม่เอาแล้ว
พอแล้ว
ฮะ
ไม่พี่มันไม่กี่หมื่นหรอกเทียบกับความที่แบบว่าพี่รักน้องไง
เฮ้ยพี่
ไม่ไม่ ยังพูดไม่จบครับเพราะฉะนั้นทำไมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่พี่
ไอ้นั่นน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่เมื่อกี้ไม่กระแทกปากด้วย
เดี๋ยวเสียสองต่อทีเดียวนะ
ทำไมวันนี้ทำอะไรก็ดูผิดไปหมดเลย
ผิดที่ฉันเองนะ
เฮ้ย ตอนแรกๆพี่นึกว่าเล็กน้อยนะเนี่ยนี่เป็นจริงนะเนี่ย
ฮะ มันฟึดเนี่ยไออารมณ์เมื่อกี้ยังอยู่เลยเนี่ยฟึดตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ่ะมา
นะครับก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรให้
เพลงสุดท้ายกันดีกว่า
มา รวมแล้ว
มา
รวมแล้วรวมแล้ว
เราแบบยาวนานเหลือเกิน
รวมญาติรวมหมู่
รวมหมู่มวล
รวม รวมทุกสิ่งครับ
เอาไหมคะเอาน้อง
อ่ะ
มา
พี่จีนครับขึ้นมา
อ่ะ
ทุกคนเลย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 
มาจนถึงจุดนี้แล้วก็ขึ้นมาเถอะนะจีน
เอ๋ขึ้นมา
เร็ว คำว่ามิตรภาพไม่มีแบ่งวีขึ้นมาเลย
จีนจีนจีนเหยียบความผิดเข้าไปครึ่งขาแล้วก้าวมาให้เต็มตัวเถอะนะ
เร็ว
อ่ะเพลงนี้เรามาร้องร่วมกันนะครับ เป็นภาพที่ดีนะครับ
เอายังเอายัง
ไปยัง
เอามาอีกตัวนะ
เดี๋ยวต้นมีปัญหาอย่าเพิ่งใจเย็น เดี๋ยวแป๊บนึงรอต้น
อย่าจะ
โอเคครับได้แล้วครับโอเคครับ
โอ้ย
อะไรพี่
สุดยอด
ตอนไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเล่นอยู่กับอะไร
ฮะ
ไม่ไม่ใช่ใครด้วยอะไร
อันนี้
อะไรนะ
พี่เตือนด้วยความหวังดีใช่ไหมฮะโอเค
ก็ช่วยกันบ้างอะไรบ้าง
ไม่ทันแล้ว
นี่ขนาดพี่รู้จักกันมาแล้วปีหนึ่งยังยืนห่างๆ
โอ้โห
ให้ไม่ให้ต้นให้ต้นได้พบเจอบ้าง
ถ้าทางถ้าทางจะ ถ้าจะใช่หลังจากนี้โดนกากบาทและชื่อเนี่ย
ให้ต้นได้พบเจอด้วยตัวเองบ้าง
อ่า